สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Review กัน แนะนำไอตัว Apple TV ละกัน Review แกะกล่องเลยแล้วกันครับ เพิ่งซื้อมาตอนที่ไป ออสเตรเลียครั้งที่แล้ว ยังไม่ได้แกะเลย เพิ่งมีเวลาว่างนะครับผม มาดูกันพร้อม มาดูพร้อมๆกันว่ามีอะไรบ้างอยู่ข้างใน แล้วก็มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ผมจะทำ Review ให้ดูเป็นตอนๆไปนะครับผม จะเป็น Review ที่แต่ละตอนนั้นไม่นานนะ ประมาณสั้นๆ เป็นเรื่องเป็นเรื่องไปหลายๆ คนจะได้ดูแล้ว เอ่อ เข้าใจกันไปเป็นตอนๆนะ เพราะว่าบางที ทำไปครั้งเดียวเลยเนี่ย ก็ อ่านครั้งเดียวก็จบนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง มาดูก็ ออกมา นี่เป็นตัว Apple TV อือฮึ Apple TV หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็รีโมท รีโมท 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 ความเล็กบางขนาดไหน ก็เดี๋ยววัดกันดูอีกทีนึง ข้างในมีอะไรอีกไหม นอกจากนั้นหลังแกะออกมานะครับผม ก็มี สายอ่ะ เป็นสายอะแดปเตอร์ สายอะแดปเตอร์นะครับผม หัวของประเทศออสเตรเลียด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับ มี guide setup guide เป็นคู่มือ ปกติ สรุปมีสี่อย่างครับ อยู่ข้างใน หนึ่ง ตัว Apple TV นะครับผม สอง สาย เอ ซี Power สาม ตัว Remote Control และคู่มือ โอเค อ่ะ มาดูขนาดกันหน่อยกว้าง ลึกยาวเป็นยังไงบ้าง เทียบกับ iPhone สี่ นะ เดี๋ยวผมขอ แกะกรอบออกก่อน จะได้ดูเป็น original ยังไงบ้าง โอเคนะครับ นี่ iPhone สี่ นะ โอเค ที่ตั้งเทียบกันดูความสูง ก็ประมาณนี้ครับ ความหนา ก็ดูอันชัดๆแล้วกันครับ นะ ประมาณนี้ แล้วตัวรีโมทอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะบางมากๆ บางมากเทียบกับ iPhone สี่ โอเค พอร์ตข้างหลังมีอะไรบ้าง แน่นอนครับว่าตัวนี้ ซื้อมาเฉพาะกล่องตัวนี้เราใช้ไม่ได้อย่างแน่นอนต้องหา ตัวอุปกรณ์เสริมครับ หนึ่งละสาย สายนะครับ ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แกะออกด้านข้าง นะ จะมีพอร์ตที่เชื่อมต่อ ตรงนี้ เอ ซี Power ตรงนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้น่าจะเป็น mini ยู เอส บี มั้งครับผม mini ยู เอส บี นะ แล้วก็ Optical Audio หมายถึงต่อพวกเสียงออก เสียงออก แล้วก็สายแลนนะครับผม หลักๆที่เราจะต้องหาสายแลน สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ภาพพร้อมเสียงออกไปเลย แล้วก็ตัว power cord นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็รูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้ ประกอบเข้าร่างซะหน่อย
You'll get twenty-four hour protection, and there's no cost for parts or activation.
ปึ๊บ โอเค
Free security system monitored
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม
Call one eight seven seven, six five three,
ก็ไปหา เอช ดี เอ็ม ไอ
nine dollar installation charge, thirty-six month monitoring agreement at thirty-five ninety-nine per month. Call for terms and conditions of this offer and protect your home license numbers. Call now, one eight seven seven, six five three, eight eight four four. That's one eight seven seven, six five
เอช ดี เอ็ม ไอ มาหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ แล้วแต่รุ่นแต่แต่ยี่ห้อหาเอามาเลยครับผม หัว ก็การเชื่อมต่อก็ เดี๋ยวขออนุญาตถอด เอ ซี Power ก่อนนะ ก็จะต่อเข้าตรงรูนี้ เห็นไหมครับ รูนี้นะ เสียบเข้ารูนี้ปุ๊บ นี่คือเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปต่อกับสายแลนแล้วเข้าทีวีพร้อมใช้งานทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง